สวัสดีครับ วันนี้มาเอาใจสายต่อนะครับ ไก่ต่อนะครับ พามาชมไก่ต่อนะครับ ตัวนี้ 3-4 ปีนะครับ ตัวเก่งครับ เขาขอซื้อนะครับ ไม่ขายนะครับ ไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ครับ ผลงานก็มาเยอะครับ สายต่อครับ สายโหดต้องการได้นะครับ ยังไม่ให้ลูกนะครับ ดูแข้งครับ เรามาอีกตัวครับ ผสมเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเก่งครับ ไก่เดยคุดนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยคุ้นนะครับ สายหมานนะครับ ตัวนี้สายหวดหมดนะครับ ดูแข้งครับ เกล็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ พอสวยนะครับ เป็นไก่ปล่อยเลี้ยงนะครับ ตัวไหนสวยก็คัดมานะครับ คัดมาเล่นนะครับ สายโหดครับ พ่อพันธุ์หลักครับตัวนั้นครับ ผลงานเยอะครับ หางทองนะครับ เส้นกลางหางครับ สีทองนะครับ พ่อพันธุ์หลักตอนนี้นะครับ ผ่านงานมาเยอะครับ นี่ของลูกๆนะครับ เดี๋ยวชุดหน้าก็จะเตรียมนะครับ สายโหด จะคัดเอานะครับ ตัวไหนคัดเอาครับ สงสัยตัวนี้นะครับ ปีหน้า นี่ครับ ตอนนี้ว่า ปีหน้าก็จะ พักงานนะครับเอาลูกนะครับ ไปเอาลูกครับปีหน้าปีนี้ขอ ต่อก่อนนะครับ สายไก่ต่อ สายโหดก็ มาดูกันนะครับ ครับก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สายไก่ต่อนะครับสายโหดครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ